เดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิวตัว power bank jump start รถให้ดูนะครับ ชุดนี้รถทุกคันควรมีครับผมเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไร แบตหมดอะไรตัวนี้รถเอ่อ สองพัน ซีซี สองพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้จอดไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ อย่างแรกก็คือเสียบสายเข้าไป ไฟนี่ต้องชาร์จให้เต็มตลอดนะครับ ต้องชาร์จให้เต็มไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวลองเปิดปุ่ม on off ไปที่ on นะครับ ครับ ปรับโวลต์ไปที่ สิบเก้า โวลต์นะครับผม สิบหก สิบเก้า อ่า ทีนี้เรามาลองให้ดูกันครับ ปกติเลยครับ คีบขั้วบวกขั้วลบ ธรรมดา อ่าเจเดี๋ยวไปลองก่อนว่าตอนตอนนี้สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวมึงคีบ เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนว่าแบตมันหมดจริงๆ ผมปล่อยทิ้งไว้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ อ่าดูนะครับ เสียงแต่เสียงอะไรไม่ออก ไฟเฟยไม่ออกนะครับ โอเคมา เดี๋ยวนี้ช่างจะมาลองให้ดูครับ ขั้วบวกลบปกตินะครับเออเช็คไฟเต็มนะครับ โอเค เอาละ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ในลักษณะนี้นะครับอ่ะลองเลยครับพี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดไม่ติดครับผม รถจอดไว้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆ เรียบร้อยนะครับอ่ะลองดับ ลองดับอีกรอบหนึ่งอ่าลองดับ ดับอีกรอบหนึ่ง ดูกันชัดๆครับ ลองดับอีกรอบหนึ่งอ่ะดูกันชัดๆนะครับผม อีกรอบหนึ่งครับพี่แบบใหม่ขออีกรอบหนึ่งอ่ะรอบที่หกแล้วนะครับ ไปอีกรอบหนึ่งพี่ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ รอบที่แปดแล้วครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมรถจอดไว้หนึ่งอาทิตย์ชาร์จไม่ติดนะครับ ต้องมีพกไว้หนึ่งตัว อ่ะ ครับผมผมลองให้ดูนะครับวันนี้สิบรอบ jump start สิบรอบเต็มๆนะครับ ใช้งานได้ดีเนี่ยครับเรื่อยๆรอบที่สิบเอ็ดแล้ว เรามาดูไฟกันครับ ดูครับผม ไฟยังเต็มนะครับไฟยังเต็ม จำไปสิบเอ็ดรอบไฟยังเต็มนะครับ